ลุ้นข่าวดี อีจองซอก ประกบนางเอกคนใหม่กระแสไม่ตกแม้เปิดตัวแฟน พระเอกดังอีจองซอกอยู่ระหว่างการเจรจารับบทนำในละครโรแมนติกเรื่องใหม่ I'm Against My Romance ลุ้นประกบคู่กับโกมินซีนักบัลเล่ต์สาวจาก Sweet Home เมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายน ต้นสังกัดของอีจองซอก เปิดเผยว่า นักแสดงได้รับข้อเสนอให้รับบทนักแสดงนำชาย ในซีรีส์เรื่องใหม่ I'm Against My Romance ละครเรื่องใหม่โดยผู้กำกับอีอึงบก จาก Descendant of the Sun Goblin Mr. Sunshine Sweet Home และจิริซัน จะเป็นผู้กำกับซีรีส์เรื่องนี้ และคิมอึนจาก Something in the Rain จะเป็นผู้เขียนบท I'm Against My Romance บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับความรักครั้งแรก และการกลับมาพบกันใหม่ กับคนรักเก่า ที่ก่อให้เกิดความสัมพันธ์ที่ไม่รู้จัก ก่อนหน้านี้มีรายงานว่าชเวยอนอุกได้ถูกเสนอให้รับบทดังกล่าว แต่เจ้าตัวได้ปฏิเสธไป